คนขับรถแมคโครไงไม่เซียน
มันไม่ได้อยากเสี้ยนรถจมลงแม่
ของตู้ข้อมเอาคืนนั่นน่ะหินเต็มรถนะ
ว่า
มันจมอยู่นั่นน่ะแปลงนั้นที่แม่ถมอ่ะหมดเป็นแสน
แล้วทำไมแม่ไม่จ้างผม
อ้าวแม่ก่อนคุณยังไม่ใช้รถยังไง
<laughs> แล้ว
พวกนี้5 ปีแล้วนะ
รอบต่อไปจะจ้างผมไหม
อ้าวก็เราพิจารณาอยู่ไงดูนิสัยก่อนกันเนี่ยมนุษยสัมพันธ์
เอาแล้ว
เป็นไหมอันถ้าฟังคำแม่แต่ทีแรกใช่ไหม โอ้ยหาเพื่อนช่วยถือว่าช่วยสุดแล้วคุณ
โอ้ ย โอ้ยเศร้าเด้อตีเอ้ย เศร้าเลยเศร้าจับเลยเนี่ย
ขนาดแค่เครื่องล้อแม่นบ่แม่นบักหลาสาวรถแม่โคตรบ่คืนบัดนี้แม่นสิยกแล้วถ้าบ่เอาดินพอบอกก็บ่คืนคือสภาพดินมันดีเพราะว่าแม่ลูกจากรถไถในภาวะที่คือแถบนี้มันบ่คือจังแถบอื่นเลยนิดเดียวก็ยากคุณมองเห็นแทบๆอยู่ก็บ่ได้ คันว่าเอารถขางออกคันโตสิยกแม่นบ่
นี่แม่แกบ้านอยู่ตรงนี้นะครับแกจะรู้ดินดี
มาดี
ผู้ชำนาญ
คันบักลายกขึ้นนั่นกระบะกระเพราสิแยกกันเลยพุ่นนะสมมติว่ารถแมคโครแห้งแม่นบ่ล่ะท่านมันสิสูญเสียรถถิ่มแล้วบัด แค่จุดเขาน่าเสีย
ไปไปไป ไปขึ้นลูกไป ไปไปไป ไปลูกไป
ไปเอาขึ้น ขึ้นแล้วจะเลี้ยงเออไปแล้วกลับจะให้กีดเก็บไปแล้วกลับไป กลับไปกลับไป
ไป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  สลิงหลุด เกมเดินถอยหลังนี่เกมเดินถอยหลังไป เกมเดินถอยหลังไป ขึ้นแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม